โอ๊ย
ขำ
อร่อยไหมคะ
น่ารัก นั่นนะ ศอกโดนหัวน้องแล้วอะ เอาน้ำออกมาก่อนเลยลูก
ก็แกล้งน้อง
หน้าขาวโป๊ะเลย
นี่การรีวิวดิ อร่อยไหม
พูดได้ดิเผ็ดระดับไหน
กะ 3แน่นอน
มีส้มตำไหม
ข้าวจี่
อ่ะ
ก็หามะละกอมาตำดิ
เก็บส้มตำ
มาบอกป้าจิตเลย
มีมะละกอไหม
น่าจะมีป้าจิต บอกป้าจิตแป๊บเดียวแหละ
อ๋อ
โอ้โหหมด อร่อยไหม
อร่อยไหม
อร่อยไหมคะ โอเคไหม
ทำดีๆ เดี๋ยวกระเด็นใส่ตาน้อง
ทำมือทำโอ้ยยุงยุงกัดแขน ทำมือโอเคก่อน โอเคไหม โอเคไหมคะ
เก่งอ่ะ
ถ้าทำแบบนี้ก็เผ็ดแล้วว่า
กินทีละน้อยดิลูก กินเยอะขนาดนั้นไม่ได้หรอก มันเผ็ด
ก็ได้ เอ้า
เอ้า น้องลุ้น
น้องเสียดาย
เป็นเทมตา
อร่อยไหมลูก
เอา
เอาอีก เอาอีก ขอบคุณค่ะก่อนนะ ป้าโยให้อ่ะ ขอบคุณค่ะ
หยิบเอาเลย หนูหยิบเอาเลย
ขอบคุณค่ะก่อน
หยิบเลย ขนมเยอะบ้านนะ หยิบ
ไม่กลัวยุงกัดน้อง พอแล้วลูก พอแล้ว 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 กินให้หมดก่อน อ่ะ อีกหนึ่งอ่ะ อ่ะ ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เผ็ดไหม
ทำไมเด้นดุกดิกดุกดิกอย่างเงี้ย เนี่ยเหรอ
โอ้ย
วางแล้วเหรอลูก อย่าพาน้องทำ น้องมันทำตามหนู
ดักดิก